คุณใช่ไหมที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ยังทำคลิปไม่เป็นเลย วันนี้โค้ชแตงมาแบ่งปันวิธีการทำคลิปนะคะ ง่ายๆ แบบจับมือทำกันเลยค่ะ ไปดูกัน
วันนี้มาเรียนรู้วิธีการทำคลิปแบบที่ 1 ก่อนนะคะ นั่นคือกดบวกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนที่เป็นมือใหม่เลื่อนนะคะ 15 วิค่ะ 15 วิ เราก็สามารถกดถ่ายได้เลยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ สีแดงนะคะ ระหว่างนี้เราก็สามารถถ่ายคลิปได้เลยนี่นะคะ และเราก็หยุดได้ค่ะ ถ้าเราไม่ถ่ายคลิปหรือเป็นการพากย์เสียงเราก็หยุดก่อนได้นะคะ จากนั้นเราก็กดต่อไปค่ะ เราก็ถ่ายได้เลย ถ่ายได้อีกนะคะ จนครบ 15 วินั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อครบ 15 วิเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ จะทวนให้เราดูหนึ่งรอบ เมื่อคลิปของเราเสร็จแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้ฟังก์ชันตรงนี้กันค่ะ ตัวแรกอันบนเลยคือข้อความเราจิ้มเข้าไปค่ะ ข้อความก็คือการที่เราจะต้องส่งให้ใครนั่นเองนะคะ ตัวที่ 2 การตั้งค่านะคะ ตรงนี้เราตั้งค่าใครดูโพสต์ของเราได้บ้าง เรากดทุกคนนะคะ เราไม่เอาเพื่อนกับคุณเท่านั้นนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นนะคะ และก็เผยแพร่เนื้อหา ตรงนี้เรายังไม่ต้องนะคะ โอเค เราเลือกแค่ 2 ตัวนี้ก่อน จากนั้นนะคะเรามากดการแก้ไขค่ะ การแก้ไขนะคะ เราสามารถพิมพ์แก้ไขได้มากมายเลย เรื่องของเสียงโค้ชแตงมีแบ่งปันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากจะใส่ตัวหนังสือแบบนี้นะคะ วันนี้เรามาจิ้มตัว AA ตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วเราก็เพิ่มข้อความพิมพ์ได้เลยว่า และวิธีการใส่ตัวหนังสือนะคะ เราก็เลือกสีไปตามที่เมื่อกี้โค้ชแตงได้ แล้วก็ขยายแบบนี้นะคะ เราสามารถทำตัวหนังสือแบบนี้ แล้วก็เลื่อนมาตามที่เราต้องการได้ค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ MV เขาจะประมวลให้เราเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบนะ แต่ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ ถ้าเราเลือก MV แล้วการแก้ไขตรงนี้จะหายไปเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ การที่เราเลือก MV แล้วนะคะ จะทำให้เราต้องใช้รูปแบบของ MV นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์เราจะใส่เป็นอะไรเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ เช่นโค้ชแตงพิมพ์คำว่าหัวใจนะคะ หัวใจนี่ค่ะ หัวใจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ หัวใจเราเลือกเลยค่ะ มาแล้วเราสามารถขยายได้แล้วก็ตั้งเวลาได้ด้วยนะคะ การที่เราจิ้มไปตรงนี้จะขยายเวลาให้เราเลือกได้ค่ะ ว่าเราอยากจะหยุดช่วงเวลาไหนแล้วเราก็เลือกมาตรงนี้ แล้วก็ขยายได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เข้าได้อีกค่ะ นี่คือฟังก์ชันในการเล่น จากนั้นเราก็ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ เรามาไล่ดูทีละตัว สติกเกอร์เราใส่แล้ว ตัวหนังสือเราใส่เพิ่มได้ค่ะ เมื่อกี้ที่เราทำ MV นะคะ ทุกคนสังเกตนะคะว่าตัวหนังสือที่เราทำตอนแรกมันจะหายไปแล้วนะคะ เรามาใส่เพิ่มนะคะว่า โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกสีได้เลยค่ะ เราอยากได้สีฟ้าแบบนี้นะคะ ฟ้ามีขาวด้วย เราก็เสร็จสิ้นตรงนี้เหมือนกันค่ะ ขยายได้เลยนะคะ ทุกคนก็จิ้มเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ระยะเวลาแก้ไขได้หมดเลยนะคะ ขยายเราก็ใช้มือค่ะ ยุบย่อตรงนี้นะคะ แบบนี้สุดท้ายเรามาเลือกเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะคะ สวยงามเพิ่มขึ้นค่ะ โอเค ถ้าเราเอาเอฟเฟกต์นี้แล้วเรากดบันทึกเลยนะคะ ทุกคนค่ะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม จากนั้นเรามาดูค่ะฟิลเตอร์สีสามารถเลือกได้เป็นเฉดสีไหน แต่เราไม่เอาใช่ไหมคะ เราก็เป็น normal เหมือนเดิมนะคะ กล้องของเราสวยอยู่แล้วค่ะ จากนั้นตรงนี้ Add Your ยังไม่ต้องใช้นะคะ เพราะว่ามีใช้เป็นช่วงๆจบไปแล้วนะคะ
เรียนรู้กับปุ่มต่างๆ ฟังก์ชันได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยค่ะ เรียนรู้คือง่าย ไม่รู้คือยากนั่นเองค่ะ ใครอยากให้โค้ชแตงสอนแบบจับมือทำได้เลยยินดีนะคะ ทักมาค่ะ หรือพิมพ์คำว่าสนใจนะคะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจไลค์เม้นแชร์ให้โค้ชแตงด้วยนะคะ จะได้เพิ่มค่าการมองเห็นของทุกคนด้วยค่ะ 22 คะแนนตรงนี้อย่าลืมไปทำกันเลย และใครที่ยังทำไม่ได้ อย่าลืมกดบันทึกไว้ด้วยนะคะ เราสามารถกดมาดูย้อนหลังและดูไปแล้วก็หยุดไปทำไปได้ค่ะ มือใหม่โค้ชแตงเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ยากนะคะ ขอให้ลองลงมือทำก่อนค่ะ กดติดตามโค้ชแตงยุทธนี้นะคะ โค้ชแตงแบ่งปันปั้นช่อง